เราต้องดูก่อนว่า
ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม เราปลดปล่อยจินตนาการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพวกเรานิสิตวิชาเอกการประถมศึกษานะครับตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ดรธนิยา ยาวดำนะครับ ก็เนื่องจากอาจารย์เป็น ผู้เชี่ยวชาญในด้านของการวัดและประเมินผลนะครับพวกนิสิตเลยอยากจะสอบถามอาจารย์ในเรื่องของการวัดและประเมินผลใน รายวิชาศิลปะนะครับอาจารย์ช่วยอยากอยากให้อาจารย์อธิบายได้หรือเปล่า
อ๋อว่าการวัดประเมินทางศิลปะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้โดยส่วนใหญ่ เราต้องดูก่อนว่าเวลาเราจัดการเรียนการสอนวิชาศิลปะลักษณะของการสอนหรือกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนเรามักจะเป็นยังไงคะ
ก็จะให้นักเรียนแบบ ให้ทำงานโดยตรงเลยแต่ทฤษฎีในช่วงแรกๆอาจจะอธิบายเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็ให้นักเรียนลงมือทำก่อน
อืม อ่าทีนี้พอมีลักษณะของทั้งการอธิบายด้วยแล้วก็มีในเรื่องของการทำชิ้นงานหรือผลงานดังนั้นเราก็จะดูสองส่วนใช่ไหมคะส่วนที่เราสอนในเรื่องทฤษฎีเราก็สามารถที่จะประเมินยังไงดีคะ
ในส่วนของทฤษฎี
อืม
ถ้าในความคิดของผมนะครับก็ทฤษฎีก็ อยากให้นักเรียนแบบทำเป็นข้อสอบก่อนเนื่องจากทฤษฎียังมีส่วนที่ยังต้องใช้ส่วนของความจำและการความเข้าใจอยู่แต่ในส่วนของภาคปฏิบัติก็อาจจะต้องให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริงแล้วประเมินโดยมีเกณฑ์ที่ชัดเจน
อืม อืม ใช่ ดังนั้นเห็นไหมคะว่าพอสองส่วนมันต่างกันอย่างเงี้ยเราก็จะแบ่งการประเมินออกเป็นสองรูปแบบ ซึ่งน้ำหนักของการประเมินก็จะไม่เท่ากัน อ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าความมุ่งหมายของรายวิชาศิลปะเราอยากให้เด็กเกิดอะไรก่อน
ก็
เกิดความรู้หรือทักษะเป็นหลัก
ครับ
เออ เกิดอะไรคะ
อยากให้เกิดทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้จริง
ทักษะใช่ไหม อ่าที่ปฏิบัติจริงเป็นหลัก ดังนั้นเราก็ควรจะมาเน้นการประเมินที่เป็นการประเมินภาคปฏิบัติหรือประเมินจากผลงานที่เด็กปฏิบัติได้
อืม ครับ
เป็นหลัก ดังนั้นถ้าเรามีประเมินทั้งสองส่วนคะแนนส่วนใหญ่ก็จะมาเทอยู่ที่ การปฏิบัติของเด็กนะคะ
การปฏิบัติครับ
มีสอบได้ด้วยแหละเล็กน้อยหรือมีเป็นแบบฝึกหัดให้เด็กทำในเรื่องของความรู้ แต่น้ำหนักการให้คะแนนก็จะน้อยกว่าอย่างเช่นร้อยคะแนนเราก็จะให้น้ำหนักทางด้านทักษะปฏิบัติเยอะๆแล้วก็ทักษะทางด้านความรู้น้อยๆอ่าทีนี้พอมาพูดถึงในเรื่องของทักษะปฏิบัตินะคะมันก็จะแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกันเนาะส่วนที่เป็นกระบวนการกับส่วนที่เป็นผลงานใช่ไหม
อ่า
ทีนี้ ขึ้นอยู่กับกิจกรรมแล้วกันว่ากิจกรรมไหนที่เราเน้นในเรื่องของการดูทักษะการปฏิบัติของเขา
ครับ
หรือกิจกรรมไหนที่เราเน้นดูผลงานโดยที่ไม่ต้องดูกระบวนการทำก็ได้ นะคะ หรือดูทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยก็ได้ เออ เราก็จะมาสร้างเกณฑ์ให้มันชัดเจนว่าเราอยากดูส่วนไหนบ้าง ถ้าเราดูทั้งสองส่วน ส่วนที่เป็นกระบวนการด้วย แล้วก็ผลงานด้วย เราจะให้น้ำหนักอันไหนเยอะกว่า ก็ต้องเป็นการพิจารณาของผู้สอนค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะกิจกรรมนั้นเราควรจะมุ่งดูอะไร
อ่า
อ่า ทีนี้หรือบางกิจกรรมเนี่ย เราอาจจะให้เด็กไปทำที่บ้านหรือทำเป็นงานกลุ่มข้างนอก เราก็ประเมินได้จากชิ้นงานของเขาได้เลย
นะ
ซึ่งบางครั้งในชิ้นงานเนี่ยเราก็เห็นไปถึงกระบวนการ เช่น สมมุติว่าเราให้เขาระบายสี เราก็จะเห็นเลยว่ากระบวนการระบายสีของเขาแบบเนียนหรือเปล่า หรือยังไงดูจากกระบวนการเขาได้เลยเหมือนกัน
อ่า
ดังนั้นเวลาที่จะประเมิน เอ่อ ทักษะปฏิบัติของ เอ่อ ทางด้านศิลปะหรือผลงานหรือกระบวนการแบบนี้ค่ะ เราก็เลยต้องอาศัยเกณฑ์ในการพิจารณา ถูกไหมคะ ว่าเราจะดูจากอะไรได้บ้าง เช่น ความสวยงาม
ก็
เออ
ขั้นตอนระหว่างทำเขาทำยังไงบ้าง
อ่าขั้นตอนระหว่างทำ ทำอะไรบ้าง ถ้าเรา ถ้าเราเห็นเขาทำอยู่
อ่า
ถูกไหมแต่ถ้าเราให้เขาทำที่บ้าน กระบวนการเราก็ดูไม่ได้
ก็จะลดเหลือแค่แบบดูผลงานที่ได้มาเดียว
ดูแค่ผลงาน อ่า ทีนี้พอเราบอกว่า อ่า ดูที่ความสวยงาม เราก็ต้องมานิยามให้ชัดอีกว่า ความสวยงามทางศิลปะ
อ่า
ในของงานแต่ละชิ้นเป็นยังไง
อ๋อคือต้องมีแบบครูต้องเป็นคนกำหนดเกณฑ์ว่าความสวยงามในที่ครูต้องการเนี่ยคือประมาณไหน
อา ใช่
อืม
ทำไมต้องกำหนดให้ชัด เพราะเวลาเราดูผลงานแต่ละชิ้น ถ้าเรากำหนดชัดปุ๊บ เราจะดูด้วยไม้บรรทัดอันเดียวกัน ถูกไหม มันจะไม่แกว่ง แต่ถ้าเราไม่มีเกณฑ์เลย เราบอก อ่ะ สวย อันนี้ก็สวย อย่างเหมือนอย่างเช่นดูผู้หญิง
อ่า
คนนี้ก็สวย คนนั้นก็สวย คนนู้นก็สวย เอ๊ะ ดูยังไงว่าคนนี้สวย
เอาเอา เอาอะไรเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าเขาสวยไม่สวย
เออใช่ ใช่ค่ะ เช่นเดียวกับผลงานถูกไหมว่าเราจะมองยังไงว่าผลงานชิ้นนี้สวย
ใช่
ก็ต้องมีรายละเอียดออกมานิดนึงนะคะ
อืม
เพื่อให้เห็นความชัดเจนตรงนี้ในการให้คะแนนเนาะ
ครับ
ดังนั้นการ การให้คะแนนเราก็จะมีความยุติธรรมมากขึ้น
อืมอ่าแล้วก็ผมอยากถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะมันจะมีอยู่ด้วยกันสามวิชาใช่ไหมครับคือศิลปะดนตรีและก็นาฏศิลป์
อืม ค่ะ อา
ทั้งสามวิชามีการประเมินที่แตกแตกต่างจากศิลปะบ้างยังไงบ้างหรือเปล่าครับทั้งดนตรีทั้งนาฏศิลป์เลย
อืม โอเค จริง ๆ แล้วจะบอกว่าเหมือนก็ได้เนาะ
อืม
ต่างก็ได้ อา เหมือนกันตรงที่ทั้ง สอง อันเนี้ยก็เน้นการปฏิบัติเหมือนกัน
อ๋อเน้นใช้ทักษะเหมือนกัน
ใช้ทักษะเหมือนกัน แต่ความต่างอยู่ตรงที่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นทางด้านดนตรี มันจะไม่มีชิ้นงานให้ดูแล้วลูก <chuckles> ถูกไหม
มันเป็นการแสดงแสดงทักษะออกมาเลยอ๋อ
อาหรือเป็นนาฏศิลป์ใช่ไหม มันจะไม่มีชิ้นงานวางแล้ว เราต้องดูระหว่างที่เขาปฏิบัติ ดังนั้นระหว่างที่เขาปฏิบัติเราจะเห็นทั้งผลงานและกระบวนการในการปฏิบัติทำได้ดีหรือไม่ดีหรือกระบวนการทำเป็นยังไง
อืม
ดังนั้น ความต่างของศิลปะกับนาฏศิลป์กับดนตรีต่างตรงที่นาฏศิลป์ดนตรีเนี่ยเกณฑ์ต้องเสร็จก่อนที่จะให้เด็กปฏิบัติ อ่าแต่ศิลปะเราอาจจะมีเกณฑ์คร่าวๆเพื่อจะประเมินผลงานเนาะแต่พอเราเห็นลักษณะของผลงานความแตกต่างมันจริงเราสามารถมาปรับเกณฑ์ได้อีก
อืม อ่า
ว่าเกณฑ์เราเหมาะหรือยังที่จะประเมินผลงานอย่างเงี้ยของเด็ก
คือค่อนข้างยืดหยุ่นกว่า
ยืดหยุ่นกว่า อ่าแต่พอเป็นนาฏศิลป์หรือดนตรีเนี่ยเกณฑ์ต้องพร้อมอะ เพราะว่าเราต้องประเมินณขณะนั้นเลยมันจะไม่มีอีกแล้ว ถ้าเราไม่ประเมินตอนนั้นถูกไหมคะ
อ๋อ
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คล้ายกันก็คือเราดูที่กระบวนการซึ่งครูมองว่าการประเมิน
อย่างนี้
ทักษะปฏิบัติเนี่ยง่ายกว่าประเมินความรู้หรือจิตใจด้วยซ้ำ
ใช่
เพราะเรามองเห็นด้วยตา
ใช่ คือบางทีในในส่วนของทักษะอื่นเอ่อทักษะเรื่องทฤษฎีนี่ค่อนข้างยากนะครับคือบางทีมีมันยังมีการเดาหรือการลอกเพื่อนได้แต่นี่คือ่
ถูกไหม อืม ใช
ทักษะคือแสดงออกมาจากตัวเขาโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ประเมินง่ายด้วยเพราะเรามองเห็นเลยว่าอาทำอย่างนี้เป็นยังไงคืออย่างน้อยๆเนี่ยจัดเด็กให้ได้สักสามกลุ่มกลุ่มที่ทำได้ดีมาก กลุ่มที่ทำได้ปานกลางกับกลุ่มที่ทำ เอ่อควรปรับปรุงทำยังไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างน้อยๆอยากให้ได้สักสามกลุ่มเพื่อที่เราจะได้เห็นพัฒนาการว่ามีกลุ่มที่น้อยที่สุดอยู่เนี่ยกี่คน
อืม
แล้วเราต้องอาศัยกระบวนการอะไรในการพัฒนาให้เขาก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง หรือกลุ่มที่อยู่ตรงกลางเราอยากให้เขาดีขึ้นเราควรจะแนะนำให้เขาไปปรับตรงไหนเพื่อให้เขาได้ระดับดีเหมือนของเพื่อน เนาะเพราะว่าการประเมินมันไม่ใช่แค่การตัดสิน แต่มันเป็นการประเมินเพื่อให้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเราจะได้พัฒนาเขาไปเต็มศักยภาพของตัวเอง ซึ่งการประเมินทักษะปฏิบัติแบบนี้ค่ะเด็กแต่ละคนจะเริ่มไม่เท่าเนาะเพราะว่า มีความถนัดไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างเราถนัดอะไรสามอย่างเนี้ย
ใช่ ของ ของผมจะถนัดในด้านของศิลปะมากกว่าครับ
อืม
คือถ้าไปเล่นดนตรีหรือนาฏศิลป์ก็อาจจะแบบติดติดขัดมากกว่า
เออดังนั้นเห็นไหมคะว่าถ้าเราเริ่มเริ่มของ ศิลปะเราอาจจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะเราเริ่มจาก จุดตรงกลางแล้ว
ครับ
แต่พอเริ่มดนตรีหรือเริ่มนาฏศิลป์อ่ะ
อาจจะแบบถอยหลังไปถอยน้อยกว่าศูนย์อีกบางที
เรา ถอยหลังลงมาถูกไหม ใช่แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อกระบวนการฝึกฝนนะคะฝึกเยอะๆแล้วเรารู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนจากการประเมินอ่ะ
ครับ
ถ้าครูประเมินเราได้ตรงว่าเรามีความบกพร่องตรงเนี้ยเราสามารถที่จะไปพัฒนาหรือฝึกตรงเนี้ยเยอะๆแล้วมันก็จะขึ้น ระดับมาเอง
อ๋อ
ดังนั้นการประเมิน ส่วนนี้มันจะมีการเป็นการช่วยเหลือเด็กอะค่ะว่าให้รู้ว่าตัวเองมีจุดบกพร่องอะไรหรือมีจุดเด่นอะไรแล้วพัฒนายังไงเพื่อที่จะก้าวกระโดดไปอีกระดับหนึ่งได้
อืม โอเคครับอันก็
อืม
ถือว่าเป็นการประเมินที่แบบใช้ทักษะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทฤษฎีค่อนข้างน้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับ อันก็ก็ขอขอบคุณอาจารย์ธนิยามากเลยครับสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะครับ
<chuckles>
แล้วก็
อ่ามีฝากอีกนิดนึงมีฝากอีกนิดนึงคือ
อ่าอ่า เอามีฝากด้วย
เราจะประเมินอะไรเราต้องรู้จักสิ่งนั้นให้ดีเราต้องทำเป็นก่อน
อ่า
เราถึงจะรู้ว่าเราประเมินอะไรได้ดีบ้างและต้องประเมินมิติไหน ดังนั้น ในฐานะที่เราเป็นครูเราจำเป็นต้องศึกษา ให้ละเอียดค่ะว่าการประเมินทักษะเนี้ย เราต้องดูมิติอะไรบ้างหรือเด็กต้องฝึกอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้ไปสร้างเครื่องมือประเมินได้อย่างสอดคล้องกับสิ่งที่เขาปฏิบัติได้เนาะ โอเคค่ะ
ครับก็ขอบคุณสำหรับความรู้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ไปเจอกันใน ตอนที่ห้าของบทที่ห้าซึ่งเป็นเกมกันต่อเลยนะครับครับขอบคุณอาจารย์ทยาด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ